ตัวนี้ก็เป็น ฟักทองใช่ไหม
อันนี้เป็นแปลงของฟัก อันนี้ปลูกมา3 เดือนกว่าแล้ว ก็ช่วงนี้มันก็เริ่มที่จะ นั่นแล้วจะปลูกใหม่ แต่เห็นลูกมันยังโอกอยู่ก็เลยเก็บไว้ก่อน น่าจะประมาณ กลางเดือนพฤษภานี้ก็จะรื้อทิ้งแล้วก็จะลงใหม่ ตอนนี้เพาะต้นมันแล้ว
ครับ ฟักนี้กี่ ชุดนี้ได้ กี่ลูกฮะ
อันนี้ทั้งหมดเท่าที่ ผมทำบัญชีไว้เนี่ย ก็ประมาณ 2,900 กว่าลูก
โอ้
2,900 กว่าลูก
แสดงว่า ผลผลิตเนี่ย ชนิดไหนบ้างที่ทำบัญชี
มันก็จะมี ถั่วฝักยาวแตงกวา
อ๋อ
แล้วก็
เอา
บวบหอม
ถั่วฝักยาวนี่คือเป็น ลูกหรือถั่วฝักยาวนี่เป็น ยังไงฮะนับเ
อันนี้เป็นมัดครับคือมัดหนึ่งก็ประมาณ15ครับ15ผลนะครับ15 ผล
ป็นมัดอ๋อนับมัดใช่ไหม อ๋อถ้าแตงเนี่ยแตงก็เป็น
แตงก็จะขายเป็นกิโลครับกิโล
อ๋อนับเป็นกิโลเลย
ละ 10 บาทครับใส่ถุงขาย
ครับ
โดยมากก็ผมไม่ค่อยจะเข้าใจเพราะแม่บ้านเขาจะเป็นคนจัดการเองหมด
ครับ
ผมแค่เป็นผู้ผลิต แต่แม่บ้านเขาจะเป็นผู้จำหน่ายจะเป็นผู้จัดการเองหมด
ตลาดนี่เราขายที่ไหนบ้างครับ
ตลาดก็จะเป็นของชุมชนในตำบลบ้านเร่เรานี่แหละครับถ้าบางวันมันเยอะก็อาจจะเลยไปถึงขวาวสะดอนู่นครับ
ครับ
แต่ได้ว่าก็แค่ประมาณสัก2-3 หมู่บ้านก็หมดแล้ว
ในช่วงที่เราขายเนี่ยขายช่วงไหนบ้างครับ
ช่วงเช้าครับก็คือเราจะลุกขึ้นเก็บประมาณตี
เช้า
4ครับพอเราประมาณ6 โมงแล้วก็ออกไปขาย ก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง แต่ถ้าผักเยอะเยอะหน่อยก็จะประมาณสัก2 ชั่วโมง
ครับ
ครับ
ก็คือขาย ในช่วงที่เก็บผลผลิตนี่ขายทุกวัน
ขายทุกวันเลยครับทุกวัน ก็คือแต่ถ้าเป็นถั่วฝักยาวก็จะวันเว้นวัน
แล้วก็
แต่พวกแตงกวาเนี่ยก็จะขายทุกวันครับ
ครับ
แต่มันก็จะมีผักหลายอย่างประมาณ8-9 ชนิดครับที่เราขายก็คือเราจะเก็บขายทุกวัน แต่ถ้าเป็นถั่วฝักยาวเนี่ยก็จะวันเว้นวันแต่ถั่วฝักยาวมันจะเยอะ
ครับ
ครับ
แสดงว่าการตลาดก็คือแถวบ้านเราไม่มี
ครับครับผม
พ่อค้าที่คนกลางมารับซื้อไหมครับไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับโดยมากก็จะไปขายเองในหมู่บ้านเราเนี่ยแหละในแถวตำบลบ้านเร่เราเนี่ยแหละครับ
อ๋อ ครับแล้วได้ทำสถิติไหมว่าเดือนหนึ่งเนี่ยรายรับจากการ
ก็คือผมเคย
ปลูกผัก
ทำบัญชีไว้นะครับ คือผมจะทำเป็น ช่วงๆนะครับ อย่างปีนี้ ช่วงเริ่มปลูกครั้งแรกเนี่ย ผม ทำบัญชีอยู่ก็ชุดหนึ่งก็รวมผักทุกอย่างนะครับ ก็ประมาณ 50,000 กว่าบาท นะครับ ชุดหนึ่งประมาณ50,000 กว่าบาท
เดือนต่อเดือน
อันนี้ก็คือ
อ๋อเป็นชุดเป็นชุด
เป็นชุดครับเป็นชุดครับคือปีหนึ่งเราจะปลูกได้ประมาณ3
อ๋อเป็นชุด
ครั้งครับ
อ๋อ
3 ครั้งก็คือ
สามชุด
ครับ3 ชุดก็ครั้งละประมาณ50,000 40,000มั่งก็มีแต่ถ้าช่วงปีไหนที่ ผักมันสวยและดีก็ผมจำได้ปีที่สองเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผม ปลูกเฉพาะไอ้ถั่วฝักยาวกับบวบหอมนี่ก็ ชุดหนึ่งก็ประมาณเกือบ70,000 กว่าบาท
โอ้
แต่ชุดนั้นมันจะ ผักมันจะสวยมากครับ
ครับ
ช่วงแรกๆ แต่ผมจะ ช่วงหลังมาเนี่ยผมจะผสมผสานหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ถั่วฝักยาวบวบหอมฟัก แล้วก็ไอ้พวก ผักประเภทใบก็อย่างพวก ผักคะน้า ผักกาดเขียวปลี แล้วก็นี่ผักกวางตุ้ง
อืมครับ
แล้วก็ผักกาดขาวครับอันนี้ก็จะลงตลอดเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ผมจะรออยู่สักพักหนึ่งครับประมาณกลางเดือนพฤษภาก็คงจะเริ่มลงเพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนมันต้อง ใช้น้ำเยอะครับ
ครับ
ต้องประหยัดน้ำหน่อย
เดี๋ยวไปดูฝั่ง
ครับครับ
ฝั่งฝั่งฝั่งด้านสระนะฮะก็จะมี
ครับครับ
ในบ่อเนี่ยเราเอาปลามาเลี้ยงด้วยหรือเปล่า
อันนี้คือตอนแรกผมเลี้ยงอยู่ครับแต่พอช่วงหลังมาเนี่ยมันก็จะ เป็นปลาธรรมชาติมันก็ ฟักไข่มาเองก็เลยไม่ต้องลงทุนไปซื้อ
ช่วงหน้าร้อนนี่มันมีปัญหา เกี่ยวกับการปลูกเยอะไหม
มีอยู่ครับมีอยู่เพราะว่า ผักมันจะเหี่ยวเฉาแล้วก็มันอย่างเช่นถั่วฝักยาวเนี่ยมันจะแข็งแกร่ง
อ๋อตัวนี้แหละครับ
คือใบมันจะหงิกงอยอดจะหงิกงอนี่ครับนี่ลักษณะเป็นนี้แหละนี่มันจะยอดมันจะไหม้ แต่ใบหงิกงอมันไม่ค่อย ให้ผลผลิตเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนมันก็จะผักก็จะสวยเพราะ น่าจะเป็นพวกเชื้อราครับที่ผม ได้รับทราบข้อมูลจากของเกษตรมาศึกษาดูมาตลอดว่าที่ใบมันหงิกงอ โคนเน่ารากเน่าก็น่าจะเป็นพวกเชื้อรา แต่เรา
ครับ
ก็มีการป้องกันอยู่แต่มันก็คงจะต้อง มีอยู่เนาะอย่างพวกรานี่อย่างนี้อย่างประเภทแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันจะหงิกงอ
ครับ การเกษตรเนี่ยเราทำมากี่ปีแล้วฮะ
ผมทำมาเข้าปีนี้ปีที่9แล้วครับปีที่ 9
ปีที่เก้า
ครับ
ครับแล้วก่อนที่ทำเนี่ยเรามีแรงบันดาลใจยังไงถึงได้มาทำเรื่องนี้
ก็คือช่วงแรกผมก็ปลูกไว้รับประทานเอง พอปลูกแล้วมันได้ผลดีผมก็เลย มันเหลือแม่บ้านเขาก็ลองเอาไปขายดูก็ใช้ได้ก็เลยติดใจผมก็ทำมาตลอด ทำแล้วมันมีความสุขด้วยมันได้อยู่กับผักเขียวๆ
ครับ ตัวเนี้ยเรา มี เราแนะนำกับคนที่จะเริ่มทำยังไงครับ
ครับอันนี้อยู่ที่ใจเขาด้วยนะครับ
ในการทำ
ถ้าเกิดเขาชอบ เขา รักที่จะปลูกพืชผักก็ อยู่ที่ตัวเขาด้วยนะครับ ก็คือมันต้อง มีความเข้าใจศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง ระบบ ของ พืชผักว่าถ้าเกิดเราปลูกช่วงไหนช่วงไหนมันดีแต่นี้อย่างผมก็มีประสบการณ์มา9 ปีแล้วก็รู้ว่าจะต้องคือมันปลูกได้ในช่วง ฤดูกาลไหนก็ได้แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนมันก็ดีครับแต่ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ผักมันก็ อย่างที่เห็นนี่แหละครับที่มันอย่างกรณีถั่วฝักยาว แต่ถ้าเป็นผักอื่นๆไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถั่วฝักยาวมันจะ มีปัญหาเกี่ยวกับพวกรานะครับพวกราเชื้อรา
ครับ
อะไรต่างๆนี่แหละ
จากประสบการณ์เนี่ยเรามี ได้เรียนรู้แล้วก็มีเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่เราได้เจอจากประสบการณ์ของเรา
ครับอันนี้ผมก็ไปศึกษาจากคนอื่น แล้วก็เรียนรู้ทาง หนังสือของเกษตรเกี่ยวกับพืชผักแต่ละประเภทแต่ละชนิดว่าจะปลูกช่วงไหนดี
ครับ
จะมีวิธีการยังไงอันนั้นก็ต้องมีการศึกษาแน่นอนนะครับถ้าไม่ศึกษาก็คงจะ
ครับ
ไม่ได้ผลเท่าไหร่ก็คือเราสามารถที่จะเรียนรู้
ครับ
จาก คนอื่นและก็
จากประสบการณ์
จากตัวเองจากประสบการณ์ด้วยครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าเรื่องปลูกใครก็ปลูกได้นะครับแต่ถ้าปลูกแล้วไม่ดูแลไม่สนใจ
ครับ ครับ ครับ
ผักก็ไม่สวย
ครับ
ไม่ให้ผลกับเราแน่นอน
ครับ สมมติอย่างเช่นเราปลูกถั่วใช่ไหม
ครับ
หรือจากประสบการณ์เนี่ยที่เราได้เจอมาน่ะปลูกถั่วเนี่ยมันมีกลเม็ดเคล็ดลับอะไรที่คิดว่าเฮ้ยองค์ความรู้นี่มันมาจากเราที่เราได้เจออะมันมีอะไร
โอ้หนึ่งมัน ก็มีอยู่นะครับว่าอย่างการปลูกถั่วนี่คือผมเน้นเรื่องถั่วตลอดเพราะว่าเป็นผักที่เราสามารถ
ครับ
ขายได้ตลอดเพราะว่ามี ผู้บริโภคต้องการเยอะ
ครับ
ทีนี้การ แรงจูงใจที่ทำให้ผมปลูกตัวนี้เพราะว่าหนึ่ง ผมบอกตรงๆนะครับ มีแรงจูงใจหลายอย่าง สอง มีความชอบ เรื่องพืชผักอยู่แล้วโดยเฉพาะตัวผม แล้วสามเรามีรายได้เข้าครัวเรือนทุกวันเลย
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นแรงจูงใจหนึ่งนะที่ทำให้ผม หันมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องการปลูกพืชผักเพราะว่าผมเน้นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงร.9ที่ท่าน
ครับ
พยายามที่จะแนะนำให้กับ ประชาชนคนไทยทั้งหลายเนี่ยหันมา มาช่วยเหลือครอบครัวตัวเองโดยไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นมากเท่าไหร่เพราะว่าอย่างเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ถ้าเกิดทุกคนเข้าใจก็จะรู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันคืออะไร เพราะว่า ถ้าเราปลูก เพื่อบริโภคในครัวเรือนตัวเองคือเราไม่ต้องไปเสียเงินไปซื้อที่อื่น แต่ถ้าเราปลูก เยอะเหลือเราก็สามารถขายได้ ก็มีรายได้เข้าครัวเรือนตัวเองด้วย อันนี้คือ แล้วแต่คนสนใจนะครับแต่อย่างผมเนี่ยผมยอมรับว่า
ครับ
ผมชอบตรงนี้มาก ชอบมากจริงๆเลยครับ
ครับ พื้นที่ที่เราปลูกเนี่ยมันมีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
เฉพาะบริเวณพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดทั้งบริเวณบ้านด้วยเพราะว่าเป็นพื้นที่ติดกันนะครับคือมันจะมีอยู่ประมาณ1
ครับ
ไร่ 1 งานกับ67 ตารางวา
อืม
ช่วงนี้ก็จะแบ่งเป็นสระน้ำประมาณ
ครับ
หนึ่งงานกว่า
ตัวนี้สระน้ำ ครับ
งานกว่าแล้วก็ไอ้ที่ปลูก พืชผักแปลงพืชผักนี่ก็น่าจะประมาณ3 งานกว่า
ครับ
นะครับ3 งานกว่าก็ไอ้พื้นบ้านก็น่าจะประมาณงานกว่าๆเหมือนกัน
จะเห็นว่าอย่างเช่นเราปลูกฟักให้เป็นร่มของกวางตุ้งของ
ครับครับ
ตัวนี้เนาะ
ครับ
กวางตุ้ง แล้วก็คะน้า
ครับ
อย่างนี้ก็เป็นหลักเลยใช่ไหมเป็นหลักการที่ว่าการ
คืออันนี้เป็น คือผมก็ทำของผมนั่นแหละครับพอทำแล้วมันได้ประโยชน์ก็มันก็เข้าท่าดีอยู่
ครับ
เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้ดินมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเราก็
ว่างเปล่าใช่
เราสามารถที่จะลงพืชผักอื่นอย่างพวกคะน้ากวางตุ้งผักกาดเขียวเนี่ย มันก็ผมปลูกมาผม ทำประมาณ4 ครั้งนะครับที่ผมลองดูพอเห็นมัน มีผลก็เลยเราก็ปลูกมาต่อยอดมาเรื่อยๆ
ในบรรดาที่ผักเราปลูกเราคิดว่าเราชอบปลูกอะไรมากที่สุด
คือผมชอบทุกอย่างเลยที่ปลูก
ครับ
ครับชอบทุกอย่างเลยเพราะว่า มัน เราจะลงอะไรลงไปมันก็ได้ผลหมดเราก็เลยอะ
อืม ครับ
อะไรที่มันพอ ทานได้ขายได้เราก็ทำ
ครับ
ครับ
อย่างดินบ้านเราเนี่ย ผักส่วนไหนที่เขาชอบ
ก็คือมันก็บอกยากเนอะเพราะว่าดินมันต้องมีการปรับปรุงใส่พวกปุ๋ยโคกปุ๋ยอะไรเนี่ยผสม แต่อย่างพวกปุ๋ยเคมีเนี่ยบางครั้งเราจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่าเป็นการกระตุ้น
ครับ
ลำต้นให้มัน งอกเงยได้ดี แต่นี่ปุ๋ยเคมีเราบางครั้งเราต้องใช้ แต่พวกยาฆ่าแมลงเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่มีแมลงระบาดเนี่ยเราก็จะไม่ใช้จะใช้อย่าง ภูมิปัญญาชาวบ้านเราก็คืออย่างพวกใบสาบเสือ ใบอะไรใบสะเดา แล้วก็ไอ้เส้นยาสูบเนี่ยเส้นยาสูบแล้วก็ พวกเหล้าพวกอะไรเนี่ยผสมแล้วก็หมักไว้ประมาณสัก2
อืม
คืนแล้วเอามาผสมฉีดพ่นอันนี้กรณีอย่างพวกถั่วฝักยาวที่มีพวกไอ้เพลี้ยแป้งมันขึ้นนะครับอันนี้ก็จะใช้ตัวนี้
ครับ
ครับ